องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงา จัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ประจำปี 2554 ในเขตอำเภอเมืองพังงา เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2554 องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงา จัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ประจำปี 2554 ในระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ของโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองพังงา โดยจัดให้มีการประกวดเป็นประเภททีม ทีมละ 5 คน ซึ่งการจัดการแข่งขันประกวดสวดมนต์ทำนองสรภัญญะในครั้งนี้ ได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา มีจิตใจยึดมั่น มีการพัฒนาจิตใจให้ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม และปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยจัดให้มีการแข่งขันที่วัดประชุมโยธีพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพังงา สำหรับผลของการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะของอำเภอเมืองพังงาระดับชั้นประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนอนุบาลพังงา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ โรงเรียนบ้านทุ่งเจดีย์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้าง และรางวัลชมเชยได้แก่ โรงเรียนวัชนาธิการาม และผลการประกวดในระดับชั้นมัธยมศึกษา รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนสตรีพังงา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านท้ายช้าง
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะ